อันนี้เขาบอกว่าเป็นการโยนหินเข้าช่องของโขดหินนะครับ ใครโยนเข้าถือว่าดี ใครโยนไม่เข้าถือว่าไม่เป็นไรครับ เราจะมาลองดูนะครับ
Okay.
ด้วยวิชาจิกเส้นของผมตั้งแต่ ครับดูนะ โอเคครับ สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Lookbarz นะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานมากเลยนะครับ เพราะโควิดนะครับ วันนี้หลังจากโควิดนะครับทริปแรกของเรานะครับ มาที่หินช้างสีนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ การเดินทางขึ้นมาบนหินช้างสีนะครับ เราจะผ่านอุทยานขึ้นมา เราจะ ต้องซื้อบัตรก่อนนะครับ อยู่ข้างหน้านะครับ และจุดแรกที่เราจะพบก็คือจุดชมวิว นะครับ เป็นผาพบรักนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูที่จุดชมวิวกันเลยนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ก็คือผาพบรักนะครับ จะเห็นเป็นบรรยากาศของ ภูเขานะครับ หินนะครับ และก็จุดชมวิวเดี๋ยวผมพาไปที่จุดชมวิวครับ โอเคครับ ก็มาถึง ลานจอดรถนะครับ เราต้องจอดรถไปแล้วก็เราก็ต้องเดินขึ้น นี่เป็นประตู ทางเข้านะครับ เราต้องเดินขึ้นไป นะฮะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ วันหยุด คนเยอะมากครับ ดูดิ เมื่อกี้หาที่จอดรถยากมากครับ อากาศตอนนี้แดดออกร้อนครับผม นี่คือทางขึ้นของ หินช้างสีนะครับ มาดูป้ายก่อน หินช้างสีอีก 200 เมตรครับ โป่งธรรมชาติ อีก 350 เมตรนะครับ หินหัวกะโหลก 400 เมตร และน้ำในโพรงหินอีก 500 เมตรนะครับ เราจะเดินไปตามทางนี้นะครับ หินเต่างอยครับ ตอนนี้อยู่ที่กลุ่มโขดหินใหญ่ครับ แต่ละหินรูปร่างจะต่างกันออกไป นะครับ ตอนนี้มันไม่มีป้ายเนาะ เราจะได้ดูว่า เขาเขียนว่ามันเหมือนอะไรบ้าง ก็ดูนะครับว่ามันเหมือนอะไรบ้าง อ๋อ นี่ไงครับ อันนี้หินหอยทากนะฮะ รูปร่าง และแล้วเราก็ขึ้นมาถึงยอดจุดชมวิวของหินช้างสีนะครับ ข้างหลังเป็นเขาเรียกวิถีริมเขื่อนนะครับ เป็นหมู่บ้าน อีก 170 เมตรนะ เราจะไปดูน้ำในผงหินกันนะครับ อันนี้ ผาตะวันลับฟ้า ผาตะวันลับฟ้า ตอนนี้ก็ถึงทางขึ้นสะพานเชื่อมหินนะครับเราต้องขึ้นสะพานนู้นเพื่อไปที่หินฝั่งนู้นนะครับ
ไหนไม่รู้
เขาบอกว่าอันนี้คือหินคิงคองอัน
ขาวๆ
<laughs> หมออันนี้ไงหินคิงคองคือ
นี่ไง
ตรงหัวมันนะครับเหมือนคิงคองครับ
ใส่หมวกด้วย
เล็กนาขนาดนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานเชื่อมหินนะครับเราจะไปหินอีกฝั่งฟากหนึ่ง นี่นะครับเราขึ้นมาถึง สะพานเชื่อมหินเราจะเห็นวิวตรงนู้นด้วยนะครับเป็น หมู่บ้านริมเขื่อน ชุมชนริมเขื่อนครับ ตอนนี้ขึ้นมาครึ่งทางแล้วนะครับ ฟังจากเสียง
ต้องเรียกว่าประกาศเลี้ยว
อ่ะเราจะไปกันต่อนะครับ ต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ โอ้โห มาถึงตรงนี้นะครับจะเห็นวิวทั้งหมดเลยนะครับข้างหลัง ข้างบนนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ บนสุดของสะพานเชื่อมนะครับ ก็จะเห็นวิวเยอะขึ้นกว่าเดิมนะ ยอดจุดชมวิวสะพานเชื่อมหิน นะครับก็จะมองเห็น วิวอีกฝั่งหนึ่งของ หินช้างสีนะครับ เป็นรอยนะครับเป็นรอยของหิน ที่ถูกกัดกร่อน นี่ครับ อันนี้เป็นมดดำนะครับกำลังไต่นะครับไต่ต้นไม้ที่อุทยานแห่งชาติ ไม่ใช่สิหินช้างสีนะครับนี่เหล่ามดดำกำลั
อุทยานแห่งชาติน้ำพอง
งวิ่งนะครับ และแล้วเราก็มาถึงหินช้างสีนะครับนี่คือหินช้างสีที่อยู่ตรงคลายแม็กครับ นี่ครับหินช้างสีนะครับ เป็นลักษณะหินที่แบบโค้งขึ้นมานะฮะ โอเคครับก็คลิปนี้หินช้างสีนะครับก็เราก็มาถึงทางออกแล้วนะครับ ใครที่อยากจะมาหินช้างสีนะครับตามทางที่ เราถ่ายมาแต่ต้นนะครับมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ไปถึงทางออกแล้วนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ